อ่ะครับสำหรับตัวอย่างที่ 14 เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะทำกันยังไง จงหาคำตอบของจงหาค่า x ที่ทำให้ไอ้เจ้าอนุกรมอนันต์ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3หรือพูดง่ายๆคือไอ้2ส่วน3ตัวนี้คืออะไรครับ2ส่วน3ตัวนี้เนี่ยเขาต้องการจะบอกว่าไอ้2ส่วน3ตัวเนี้ยมันคืออะไรเอ่ยผลบวกของอนุกรมอนันต์นั่นเองก็คือ s infinity นั่นแหละครับจะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3โอเคไหม และจากดูการดูตรงนี้นี่จากประสบการณ์อันเชี่ยวชาญของเรานะครับนะ ตัวนี้ครับอนุกรมอนันต์ตัวนี้นี่ มันเป็นอนุกรมอะไรเอ่ยเลขคณิตหรือเลขาคณิต เป็นอนุกรมเลขาคณิตนั่นเองครับนะเป็นเลขาคณิตโอเคไหม เป็นเลขาคณิตที่มี r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ x ก็คือเอาพจน์ที่2หารด้วยพจน์ที่1ก็ได้นะครับนะขวาหารด้วยซ้ายขวาหารด้วยซ้ายอย่างเงี้ยตัวชิดกันนะครับนะห่างกันมันก็จะได้เป็น x นั่นเองโอเคไหมครับ r เป็น x ทีนี้เนาะ a 1เราก็รู้แล้วเนาะ a 1ก็คือพจน์ที่1ก็คือ1นั่นเองแต่ข้อนี้ดังนั้นเดี๋ยวเรามาหา x กันนะครับนะ เราก็เข้าสูตรเลยครับ s infinity ครับจะมีค่าเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r โอเคเนาะ ทีนี้ a 1ของเราคืออะไรเอ่ยคือ1ครับ ส่วนด้วย1ลบ r r ที่เป็น x นะครับนะ s infinity เราก็แทนค่าไปเลยเป็นเศษ2ส่วน3ครับ ใช่แล้ว ดังนั้นต่อเลยนะครับนะ ผมมาทำการคูณไขว้นะครับนะ เอา1ไอตัวข้างล่างคูณไขว้กันไปเลยนะครับนะ เป็น2คูณกับ1ลบ x ครับ ฝั่งขวาก็ได้3เนาะ ฝั่งซ้ายผมกระจายเข้าไปเป็น2ลบ 2x ครับ เท่ากับ3แก้สมการหาค่า x ออกมาครับ เราจะได้ลบ 2x เนี่ยครับ เท่ากับ1 x ก็มีค่าเท่ากับเศษลบ1ส่วน2นั่นเองครับประมาณนี้ เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมครับนะ ข้อนี้ข้อ1ไม่ยากนะครับนะ โอเคเนาะ ทีนี้ไปข้อ2ครับ ข้อ2นี่แอบยากนิดหนึ่งนะมาแอบแซบอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> มันเขาบอกว่าอนุกรมอนันต์นะครับ อีกแล้วเนาะอนุกรมอนันต์มีพจน์ที่2เท่ากับ10ครับ เขียนตัวนี้ก่อน a 2เนี่ยเท่ากับ10และมีผลบวกอนันต์เป็นลบ9ครับ ก็คือ s infinity ครับ เท่ากับลบ9และการที่มันหา s ผลบวกอนันต์ได้แบบนี้โอ้เราเดาได้เลยว่ามันต้องเป็นอนุกรมเลขาคณิตแน่นอน ถูกไหมและแน่นอนเขาให้หาอะไรเนี่ย ข้อนี้หาอัตราส่วนร่วมครับ หา r นั่นเอง r เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นโอเคเนาะผมจะแทนค่าหาสูตรเหมือนเดิมนะครับนะ s infinity ครับจะมีค่าเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r s t เรามีค่าเท่ากับลบ9แทนค่าไปเลยครับ a 1เรารู้ไหมเนี่ยยังไม่รู้ก็เว้นไว้ก่อนก็ได้นะครับนะ1ลบ r r เราก็ไม่รู้อยู่ดีเอาเวรกรรมละแต่ข้อนี้เขาดันให้ a 2มาครับเนาะไอ้เจ้า a 2เนี่ยเนาะไอ้มันเป็นของอนุกรมเลขาคณิตถูกไหมไอ a 2ผมเขียนตรงนี้ก่อนนะ a 2เนี่ยครับมันหมายถึงอะไรเอ่ยมันคือ a 1คูณ r กำลัง1นั่นเองทันไหมมันมาจากอนุกรมลำดับอนุกรมเลขาคณิตนั่นแหละโอเคเนาะ a 2ก็คือ a 1คูณ r ดังนั้นเขาบอกว่า a 2มันมีค่าเท่ากับ10ตัวนี้ผมมาแวะหา a 1ก่อน ดังนั้น a 1ก็จะเท่ากับอะไรเนี่ย10ส่วนด้วย r นั่นเองครับนะเศษ10ส่วน r โอเคเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราเอา a 1ตัวนี้แหละ10ส่วน r ไปแทนแล้วมันก็จะติดตัวแปร r เดี๋ยวเราก็จะหาค่าได้ ครับตรงนี้ก็เป็น10ส่วน r ผมเขียนอย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้ผมเอา1ลบ r นะครับนะคูณย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนู้นเนาะเป็น คูณเข้าเลยนะครับนะเป็นลบ9บวก 9r ครับฝั่งขวาก็คือ10ส่วน r ตัวนี้ ทีนี้เราแก้สมการครับนะแก้สมการ เนาะผมลดตัวนี้นิดนึงแก้สมการครับ ผมเอา r คูณตลอดสมการเลยโอเคไหมครับเอา r คูณตลอดเลยนะครับนะ r คูณตลอดเลยทุกพจน์จะได้เป็นลบ 9r บวก 9r กำลังสองครับเท่ากับ10ทีนี้สังเกตครับว่ามันเริ่มมันอยู่ในรูปของ การแก้สมการกำลังสองเนาะข้อนี้ผมก็จะทำให้ จัดให้สวยๆในรูปแบบสมการกำลังสองก่อนก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วมันเท่ากับ0นั่นเองผมก็เขียนเรียงเลยนะครับนะ 9r กำลังสองลบ 9r ลบ10เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นั่นเองครับ จากตรงนี้นะครับนะถ้าใครจริงๆเนี่ยเราสามารถแยกเป็น2วงเล็บได้ถ้ามันแยกไม่ได้เราอาจจะใช้สูตรก็ได้ครับนะลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ4 4ส่วน 2a แล้วนั่นแหละที่เราคุ้นชิน แต่อันนี้ผมมองไวๆเลยครับนะไวๆเลยกันแยกเป็น2วงเล็บนะครับ ข้างหน้า 9r กำลังสองตัวน้อยเนาะ ผมแยกเป็น 3r กับ 3r แล้วกันโอเคไหมจะได้ก็ได้ 9r กำลังสอง ทีนี้ข้างหลังครับ10เนาะอะไรคูณกันได้10ใช่ไหมแล้วผมก็มาเช็คใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลได้9เอานี้ผมใส่5แล้วผมใส่ลบที่ตรงนี้ใส่บวกตรงนี้โอเคแล้วเรามาเช็คกันว่าถูกไหมที่ผมแยกมา โอเคนะ เช็คครับใกล้คูณใกล้มันได้ลบ 15r ถูกไหม ไกลคูณไกลมันได้6r ตรงนี้มันคือการแยกตัวประกอบของ2วงเล็บนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็จะทำคลิปตรงนี้สอนอธิบายนะครับนะว่ามันมายังไงแต่ตรงนี้เอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนใกล้คูณใกล้เนี่ยมันได้ลบ15ครับถูกไหมลบ 15r ไกลคูณไกลมันได้ 6r พอรวมกันมันก็ได้เท่ากับพจน์ตรงกลางโอเคแสดงว่าเราแยกถูกต้องนะครับนะ ดังนั้นผมเลยจับไอ้ก้อนแรกครับนี่ก้อนด้านหน้าเนี่ยเท่ากับ0 3r ลบ5เนี่ยมีค่าเท่ากับ0และอีกก้อนหนึ่งก็คือ 3r บวก2เท่ากับ0แก้สมการหาค่า r ออกมาเลยนะ r จะได้เป็นอันนี้5ส่วน3ครับส่วนนี้ r ก็จะเท่ากับลบ2ส่วนด้วย3นั่นเองทันไหม แต่เราจะตอบทั้งสองตัวเลยไหม คำตอบคือเราต้องเช็คนะครับนะอย่าลืมนะว่าไอ้นิยามของเราที่เราสรุปกันมาไอ้ s infinity ครับถ้าเป็นอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยมันจะหาผลบวกอนุกรมอนันต์ได้นะครับเนี่ยเป็นลบ9แบบนี้เนี่ย มันต้องทำไม absolute r ต้องมีค่ามากกว่า โทษทีครับต้องมีค่าน้อยกว่า1ถูกไหมซึ่งมองตรงนี้ก็รู้แล้วว่าอะไรมันมากกว่า1หรือน้อยกว่า1ถ้าติด absolute ถูกไหมครับซึ่งตัวนั้นคืออะไร ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ f r ตัวนี้เห็นไหมมันได้2ส่วน3มันน้อยกว่า1แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ครับแต่ตัวนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย5ส่วน3ใช้ไม่ได้ครับตัวนี้กาทิ้งเนาะดังนั้นเราตอบตัวเดียวก็คือลบ2ส่วน3นั่นเอง ตัวนี้โอเคไหมครับนะประมาณนี้เรามาต่อกันที่อนุกรมในอนันต์ในรูปแบบอื่นๆกันนะครับนะว่ามันมีอะไรกันบ้างเอาแบบแรกก่อนเลยครับนะวันนี้ก็คืออนุกรมในรูปของทศนิยมซ้ำนั่นเอง ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ทศนิยมซ้ำผมบอกกันนะครับว่า วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ถามว่ามีวิธีอื่นไหมคำตอบคือมีนะครับนะซึ่งมันอาจจะง่ายกว่านี้ด้วยโอเคไหมแต่เราตรงนี้เนี่ยเราจะใช้อนุกรมเข้ามาช่วยดังนั้นเรามาดูที่ข้อแรกกันเลยครับตัวอย่างที่15นะครับนะหน้าเท่าไหร่วะหน้าที่27ครับหน้า27นะเราดูเลยครับนะข้อ1ครับจงเขียนทศนิยมซ้ำ 0.33 ซ้ำเนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนโดยใช้อนุกรมเราจะทำไง ข้อนี้ จริงๆข้อนี้เนี่ยเราสามารถใช้ความรู้ม.2 ได้นะข้อนี้ผมเห็นปั๊บแล้วจริงๆเราเขียนในรูปเศษส่วนได้เลยว่าเศษ3ส่วน9ครับหรือ1ส่วน3นั่นเองแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้อนุกรมเนี่ยมันจะได้แบบนี้ไหมโอเคไหมมันคือความรู้ม.2 นะตอนแรกเนี่ยที่ผมเฉลยไปน่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะใช้อนุกรมไอ้จาก 0.33 ซ้ำเนี่ยครับเนี่ยนะเครื่องหมายซ้ำคือข้างบนเนี่ยเนาะเนี่ยจุดข้างบนตัวเนี้ยมันบอกว่า3ซ้ำนะมันเลยกลายเป็นผมเขียนเป็นอย่างนี้ 0.333 ไปเรื่อยๆเลย ถูกไหมเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็คืออะไรครับเขียนในรูปกระจายการบวกเนาะก็จะเป็น 0.3 บวกกับ 0.03 ครับ บวกต่อไปอีกเมื่อกี้2ตำแหน่งก็จะเป็น 0.00 มาก่อนแล้วก็ตามด้วย3ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ประมาณนี้ทันไหม ซึ่งแบบนี้เราคุ้นๆไหมเหมือนเราเคยทำมาแล้วเนาะตัวนี้ 0.3 มันคือผมเขียนเป็นเศษส่วนนะครับนะเพื่อความชัดเจนก็คือ3ส่วน10บวกตัวนี้3ส่วน100ครับ ตัวนี้3ส่วน 1,000 เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นี่ตัวที่ผมไฮไลท์นะครับ ตัวนี้นะ นี่มันเป็นอนุกรมอะไรเอ่ย เลขาคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์ถูกไหมเราก็สามารถใช้สูตร s infinity มาหาผลบวกอนันต์ของมันได้ดังนั้นเราก็มาหาเลยเอาตรงนี้นะครับมาหา s ที่จะมีค่าเท่ากับ a 1ก็คือ3ส่วน10เนาะหรือข้อนี้ใครจะดึง3ออกก็ได้นะดึง3ทั้งหลอดเพราะว่าข้างบนเป็น3ตลอดใช่ไหมเราดึง3ออกได้ไหม คำตอบคือดึงได้นะครับนะดึงได้แต่โอเคผมไม่ดึงแล้วกันนี้3ส่วน10โอเคนะส่วนด้วยข้างล่างคือ1ลบ r นะครับนะก็คือ1ลบ r ที่เป็นข้อนี้ r เป็นเท่าไหร่เนี่ย1ส่วน10นะครับนะ r เป็น1ส่วน10ผมไม่ได้เขียนไว้ก่อน เราคิดเลขมานะครับนะตัวนี้เป็นเศษ3ส่วน10หารด้วยข้างล่าง1ลบ1ส่วน10เนาะ10คูณ1ได้10ลบ1ก็ได้9ครับ9ส่วน10แบบนี้ ผมคิดเลขออกมาโอเคเป็น3ส่วน10คูณกับ10ส่วน9ครับพลิกขึ้นไปเลย พลิกขึ้นไปเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ตัดได้ตัดเลยครับ10ตัด10ไปตอบ เศษ3ส่วน9นั่นเองครับหรืออะไรเอ่ยเศษ1ส่วน3นั่นแหละเนาะได้เหมือนกันเห็นไหม โอเคป่ะเนี่ยเราใช้อนุกรมเข้ามาช่วยได้ แต่ความว่าใช้ม.2 ได้ไหมจริงๆม.2 ก็น่าจะง่ายกว่านะเนาะ เนาะเรื่องไอ้ที่ให้ทำดูทศนิยมซ้ำซ้ำเป็น9ไม่ซ้ำใส่0อะไรนั่นน่ะ ดังนั้นโอเคนะข้อ2นี่ผมอยากให้เราไปลองทำเองนะเดี๋ยวผมใจเขียนผมเขียนการรูปกระจายให้ดูก่อนแล้วกัน 0.45 ซ้ำเนี่ยมันคือ 0.45 แล้ว 45 ซ้ำใช่ไหมครับมันหมายถึงอะไรเอ่ย 0.45 แล้วก็ 45 ซ้ำไปเรื่อยๆนี้ เขียนในรูปการกระจายหน่อยมันก็จะกลายเป็นอะไร 0.45 บวก 0.00 ก่อนถูกไหมครับตอนแรกมัน2ตำแหน่งนะก็ต้อง 00 ไปก่อนแล้วก็ค่อย 45 แบบนี้ ต่อมาเมื่อกี้ของเดิม4ตำแหน่งก็ 0.00004 ตัวก่อนแล้วค่อยเติม 45 แบบนี้ครับไปเรื่อยๆเนาะ โอเคไหม ซึ่งข้างในตัวนี้ผมทำเป็นเศษส่วนก็คือ 45 ส่วนด้วย 100 ครับ ตัวนี้ก็คือ 45 ส่วนด้วยอะไรเนี่ยทศนิยม4ตำแหน่ง ก็คือ 0 4 ตัวนะก็คือ 10,000 ครับ10,000ตัวนี้0 6 ตัว 6 ตำแหน่ง 6 ตัวก็คือ1โห1ล้านแล้วกันผมเขียนย่อๆแล้วกันนะเป็น10กำลัง6เนาะ โอเคไหมไอ้10,000ก็คือ10กำลัง4ก็ได้นะครับนะไอ้10 100ก็คือ10กำลัง2ทีนี้เราก็ไปทำเหมือนเดิมหาไอ้เจ้า อนุกรมอนันต์ของอนุกรมเลขาคณิตตัวนี้ต่อจะเห็นว่ามันเป็นอนุกรมเลขาคณิตเนาะดังนั้นเราไปหามานะครับนะ st เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r โอเคไหมตรงนี้ผมเว้นให้เราไปทำเองนะครับนะโดยที่ r ของนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย4 1ส่วน100นั่นเองครับหรือ1ส่วน10กำลัง2โอเคไหมเราไปหาค่าต่อเองนะครับนะข้อ2ทีนี้ไปดูข้อ3ครับ ข้อ3ครับจงเขียนทศนิยมซ้ำ 0.3456 456 ซ้ำอ้าวทำไม456คือทำไมผมต้องพูดว่า456ซ้ำเผื่อใครลืมนะไอจุดตัวนี้มันจุดแค่2จุดที่4กับ6ก็จริงแต่มันต้องควบไปนะทั้ง4 5 6ต้องซ้ำไปเนาะ ผมเอามาเขียนในรูปการกระจายก่อนนะครับมันคือ 0.3 โอเคไหมผมเขียนนี้ก่อนนะมันคือไอ้เจ้าตัวนี้ 0.3456 แล้วก็456มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหม4 5 6 จุดจุดจุดไปเรื่อยๆจะเห็นว่ามันซ้ำที่4 5 6เท่านั้นผมเลยเขียนแบบนี้แล้วกันรูปกระจายก็จะเป็น 0.3 ครับ แล้วบวกกับ 0.0456 ทันไหม ต่อนะแล้วก็บวกต่ออะไรอีก 0.0000 4 ตัวก่อนใช่ไหมในของเดิมมัน4ตัวนะแล้วก็4 5 6ครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย0 จุดโอ้โหผมพอแล้วเท่านี้แล้วกันแล้วเนาะประมาณนี้นะ4 5 6 7แล้วก็4 5 6เนี่ยมาเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับเห็นไหมข้างหลังเนี่ยมันก็จะซ้ำแบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นแพทเทิร์นไปเรื่อยๆผมเขียนให้อยู่รูปเศษส่วนนะครับนะเพื่อความสวยงาม เพื่อความ มองง่ายมองง่ายดีกว่าใช้คำว่ามองง่ายตรงนี้3ส่วน10ตรงนี้ไอ้ 0.456 ผมเขียนเป็นทดเศษส่วนนะครับนะก็คือ456ส่วนด้วย10กำลัง4นะครับ ตัวนี้ ต่อมาตัวนี้ครับ โหกี่ตำแหน่งนะทศนิยม7ตำแหน่งก็คือ4 5 6ส่วนด้วย10กำลัง7ครับ ต่อมาตัวต่อไปก็คือ4 5 6ส่วนด้วย10กำลังเท่าไหร่เนี่ย10กำลังโหกี่ตำแหน่งเนี่ย4 5 6 7 8 9 10 10ตำแหน่งก็คือ10กำลัง10ครับบวกจุดๆข้อนี้ ทีนี้ครับเอ้ามองเหมือนเอ้ามี3ส่วน10แล้วก็ไป456ส่วน10กำลัง4เหมือนจะไม่เป็นอนุกรม เลขาคณิตใช่ไหมแต่เรามองแค่ตรงนี้ครับนี่มองแค่ตรงนี้ นี่เรามองแค่ตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยแค่3เนี่ยตรงนี้ไปเรื่อยๆครับนะเริ่มมองจากตัวแรกที่ตัวนี้เนี่ยผมวักไว้นี่ก่อน เห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ยไอ้ตรงที่ผมล้อมวงเล็บก้ามปูเนี่ยนะครับนะไอ้ตัวนี้แหละมันคืออนุกรมเลขาคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์ด้วย โอเคไหม แต่ผมจะดึง4 5 6ออกไปก่อนนะข้อนี้ผมดึงก่อน ผมดึงออกมานะดึง4 5 6ออกมา โอเคไหมข้างในก็จะเหลืออะไรบ้างเนี่ย1ส่วน10กำลัง4บวก1ส่วน10กำลัง7บวกด้วย1ส่วน10กำลัง10บวกไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมไปหาค่าข้างในตัวนี้มาก่อนข้างในตัวนี้หาใช้ st หามานะครับนะ r เป็นเศษ1ส่วน10ผมมาแวะหาข้างๆนี้แล้วกันS infinity ตั้งมาเลย S infinity ครับนะก้อนนี้นะนี่ก้อนนี้ S infinity จะเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r นะ a 1ข้อนี้เราเป็น1ส่วน10กำลัง4ครับ ส่วนด้วย1ลบ r r ของเราคือเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยจาก10กำลัง4ไปเป็น10กำลัง7ใช่ไหมมันก็คือ1ส่วนด้วย10กำลัง3ครับ โอเคเนาะ10กำลัง3เราคิดเลขออกมาเลยนะครับนะคิดเลขมาเลย เป็น1ส่วน10กำลัง4ส่วนด้วยข้างล่าง นี่นะ10กำลัง3ก็คือ1,000ใช่ไหม1,000คูณ1ได้1,000ไปลบ1ก็ได้999นั่นเองครับ ส่วนด้วย10กำลัง3ผมพลิกเลยนะพลิกเลยครับนะพลิกเลย ไอ้ข้างล่างมันหารด้วย9เศษส่วนไปซ้อนแบบนี้นะผมพลิกเลยครับเป็น1ส่วน10กำลัง4คูณกับ10กำลัง3ส่วนด้วย999นั่นเองครับ เราตัดเลยเนาะตัดเลยนะข้างบนนี่10กำลัง3ตัดไปได้1ตัวนี้ตัดไปเหลือ10นั่นเองกลายเป็น1ส่วนด้วย 9990ครับ มองไม่เห็นแน่เลย โอเค1ส่วนด้วย9990แบบนี้ ทีนี้ครับเราตัวนี้แหละที่ได้นะครับนะไปแทนกลับไปแทนตรงเดิมของเราเนี่ยที่เราไฮไลท์ไว้ ตรงนี้ก็เป็น3ส่วน10บวก4 5 6คูณกับอะไรเนี่ย1ส่วน9990โอ้โหมองดูเยอะแยะเนาะ เกือบเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ทีนี้ครับโอ้ อีกนิดหนึ่งเนาะตัวนี้ไอ้456คูณ1ส่วน9990เนี่ยมันก็ได้456ส่วน9,990นั่นแหละ ส่วนข้างหน้าครับ3ส่วน10เราก็บวกเศษส่วนเนาะการเศษส่วนต้องทำให้เศษตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมครับตัวนี้3ส่วน10ผมก็เอา999คูณนะ ก็จะได้เป็น9990ข้างหลังบวกอันนี้456ส่วนด้วย9990 999คูณ3นะครับนะโอ้999คูณ3ได้เท่าไหร่ผมคิดเป็น 1,000 คูณ3ก่อนนะได้ 3,000 ลบไป3ก็คือ2997นั่นเองครับโอเคไหม ตรงนี้เนาะแล้วเราก็มาบวกกันเนี่ยตอบปกตินะครับข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่เนี่ย โอ้คิดเลขครับนะคิดเลขบานเอื่อมเลย ส่วนด้วย9990ครับ ก็คือได้ 3,453นั่นเอง โอเคไหม แล้วข้อนี้ถ้าใช้ความรู้ม.2 ทำยังไงครับข้อนี้หมายไหมพอใช้อนุกรมมันดูเหมือนจะยาวเนาะยาวมากเลยนะให้เรานี่ครับนี่ ปกติเราทำไงนะเอาไอ้เจ้าทศนิยมมาตั้งเลยใช่ไหมก็คือ3 4 5 6ครับตั้งเลย ทศนิยม4ตำแหน่งนั้นเอามาตั้งเลยครับนะแล้วลบออกด้วยตัวที่ไม่ซ้ำก็คืออะไรเอ่ยก็คือ3ถูกไหมครับ แล้วหารด้วย ตรงเนี้ยก็คือถ้ามันซ้ำให้ใส่9ถ้าไม่ซ้ำให้ใส่0ใช่ไหมครับไล่มาเลย6ซ้ำไหม5ซ้ำไหม4ซ้ำไหมซ้ำ3ตัวเลยใช่ไหมครับก็9 9 9มาก่อนครับไล่จากข้างหลังมานะต่อมา3ซ้ำไหมไม่ซ้ำใส่0เนี่ยมันเลยได้3 4 5 3แล้วส่วนด้วย9 9 9 0เนาะ โอเคมันได้เหมือนกันนะแต่ข้อนี้เขาแค่อยากให้เราใช้อนุกรมเข้ามาช่วยแค่นั้นเอง โอเคเนาะประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็คือโอเคก็จบไปแล้วก็สำหรับ อนุกรม ในรูปแบบอื่นๆที่เป็นในรูปของ ทศนิยมซ้ำเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับนะ อนุกรมอนันต์ที่อยู่ในรูปของอนุกรมซ้ำเนี่ยผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนะสำหรับตัวอย่างอื่นถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถส่งมาถามได้นะครับนะทาง LINE หรือ Facebook ก็ได้ครับนะถ้าหาเจอนะครับ <laughs> LINE Facebook อยู่ทาง YouTube ก็ได้ครับเม้นต์มานะผมจะตอบให้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย